ไปก่อนค่ะ ช่วงนี้ให้เวลาทุกคนกดแชร์ค่ะ แปดพัน คนค่ะ
เอาระหว่างที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
จ้ะ เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบงกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบานใด เพียงจอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหงคึกตอนเริ่มไลฟ์เท่านั้นเลยค่ะ หัวอายมีเขาน้องกาสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ
<laughs>
standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
หนึ่งหมื่นคนแล้ว
เรื่องของสองเฮา
แชร์ไปนะครับ
สิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
แจก หนึ่งพันบาทไม่อั้นนะจ๊ะ
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ
เออ
อยากเป็นผู้สาวอาย
ก็ร้องเพลงแบบคนท้องนะครับ แรงจะน้อยนิด <laughs> ท้องมันเลยกล้องนะ
ยืนด้วยสิ ถอยไปทีพี่น้อยถอยให้หน่อย คุณพ่อเลยกล้อง
เล่น
เต้น เฮ้ยแรงเต้นอ่ะ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอายสิคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นจะเป็นจังใดนอใบปริญญาหูแต่ว่าเอง
ดูเม้นต์ก่อนดิ
เขาเหนื่อยอ่ะ
เออ
เขาเหนื่อย
<laughs> เขาบอกแล้ว
แจกคนแรกเลยไหม
เอาส่งก่อนหนึ่งพันบาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คนแชร์
เราต้องให้กดติดตามคนที่เขาแจกด้วยสิ
อ๋อใช่ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามี
มีอะไรจ๊ะ
พี่สาวคนหนึ่งน่ารักมาก
อ่ะฮะ เราขออนุญาตนะคะวันนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทของเรากติกาแค่สองข้อง่ายมากกติกาแรกคือกดแชร์ไลน์นี้กติกาข้อที่สองคือกด
ๆใช่ กด
ติดตาม
กดแชร์และกดติดตาม เฟซ
Facebook ชื่อว่า
อ่า
กำลังจะปักหมุด
เดี๋ยวประมูลให้นะครับ
ชื่อว่า อภรรัตน์จงสวัสดิ์นะถ้าใครไม่เห็นนะคะจิ้มเลยเจนนี่ปักหมุดให้แล้วปักหมุดให้แล้วพี่น้องเฮ้อปักหมุดให้แล้วนะคะที่คำว่าสั่งซื้อได้ที่แล้วก็มีข้างล่างนะคะ
อ่า
Facebook ชื่อว่าอภรรัตน์จงสวัสดิ์นะคะปรบมือ
กดแชร์กดแชร์